Quick glance, shot at goal! It's come back out! More and more and more!
สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTAGamer นะฮะ มาฮะ ในคลิปที่แล้วครับ ผมเปิดได้ Neymar ไปเนี่ย ดีใจมากเลย แล้วก็แถมตัวหนึ่งปาติไคเวิร์ดนะฮะ มา คลิปนี้เราจะมาเตะ matchday นะ เตะ matchday โดยทีมที่ผมเลือกก็จะเป็นบาร์เซโลนานะ ก็จะเล่น Neymar นั่นแหละ มา แล้วก็นี่เลยปาติไคเวิร์ดนะฮะ นี่เลยครับ 4213 นะฮะ จะมาเตะ matchday กันนะฮะวันนี้ ซึ่งตั้งแต่ผมเตะ matchday มาผมก็ไม่เคยได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่นบาร์ซ่านะ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่บาเยิร์น <laughs> มาคลิปนี้เราจะมาเล่นบาร์ซ่ากัน เพราะว่าเราจะมาเล่น Neymar นะฮะ ว่าจะสุดขนาดไหนนะ ถือเป็นการรีวิวไปในตัว มาครับ เจอลิเวอร์พูลนะฮะ 1,256 นี่เลยครับ มาในระบบ 4-2-1-3 นะฮะ หน้าก็จะเป็นแพทริกไคเวิร์ดนะฮะ ซ้ายขวา Neymar แล้วก็เมสซี่ครับ มิดฟิลด์ตัวลุกตัวเดียวนะครับ โรนัลดินโญ่นะฮะ ของเขา ซ้ายขวาก็เมสซี่ Neymar เหมือนกันนะ หน้าเป้าก็เป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะฮะ แอดมาดริกนะฮะ มา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะ
Well, we have the most perfect day for you.
ตอนที่ ผม
A warm hello in every sense of the word.
ลงคลิป นี้ก็ มาได้ครึ่ง ทางแล้วนะฮะ
The sun is out and football has a special place on this most idyllic of days.
500 Subscribe แล้วนะฮะ มา ลุยเลยแล้วกันครับ
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long, and it means so very, very much.
มาที่ นี่มา หลอกมาหนึ่งทีครับผม เป็นไง อย่าง ชิวอะ
The scene could not be more beautiful.
ใจ
The pitch looks terrific.
ไม่ผ่าน ทางแยก
The players are ready to get started.
ทาง ให้ ฟาวนะฮะ
He's caught him there, it's a free kick.
โดยที่เห็นเขาเล่นมานะ เพื่อนบอกมานะว่ามันชอบมันบางนะ Neymar โดนกระแทกนิดนึงจังหวะจะยิงโดนกระแทกก็เสียจังหวะประมาณนี้นะฮะ โอ้โห <laughs> ลอยเลยเมื่อกี้ อย่างโหด
And it's played forward. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
มา ดูว่าเนย์มาร์เราจะโชว์ฟอร์มโหดได้ไหม
Ronaldinho goes looking.
โอ้โห จะชิ่งกับไคเวิร์ดนะ ไม่ได้ นะ
Puyol clips one through.
เอา
Oh, that's a waste.
ยังต่อบอลกันไม่ ไอ้นี่เลยนะยังต่อบอลกันไม่ 100% นะเพราะว่ามัน Family มันยังไม่ร้อยนะผมเพิ่งเล่นนะท่านผู้ชมตั้งแต่ได้มาเนี่ย มาที่ไคเวิร์ดไหลมาเมสซี่โอ้โห
Oh, no, that's not the ball he wanted.
ไม่ ได้นะฮะลูกนี้ เอาจ่ายมาติดวีล่าครับวีล่ามาที่เมสซี่
Davis plays it forward.
เมสซี่ว่าไงเข้ากลางไคเวิร์ดไหล
Played back in.
Neymar ครับลูกนี้ว่าไงเนมาโอ้โหโดนปัดนะฮะ
Neymar. And the finish! Davis
ปั่น นิ่มๆเลยเมื่อกี้โอ้โหถ้ายิงเหมือนนะเมื่อกี้
hits that long.
ได้อีกครั้งพอปั่นอีกครั้งนี้โอ้โหเบาครับลูกนี้
And here's Neymar. Neymar! It's anyone's ball. And the counter is on.
โดนเขาสวน ฮะเมสซี่ได้บอลฮะฝั่ง
Driving on now. What can they conjure from here?
เขา เมสซี่ออกมาโอ้โห
What a ball this is.
ตอเรส
And Torres! Oh, great save.
ติดนะฮะ
Real class.
เกือบไปแล้วครับผม
Fernando Torres is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
เกือบโดนมันขึ้นนำ นะถ้าชิงลูกนี้เฟรนโดตอเร สกดนะฮะ
A lovely little footballing moment.
โอลิเวอร์คาร์ เราไม่พลาดนะฮะ มา
Look, there are some very good headers of a ball in this team now, and they'll be demanding the right delivery to give them a chance to go at this.
เขาได้เตะ มุมนะฮะ เปิดโดยแบ็ค แฮมนะ ลูกนี้ โรสกี้ว่าไงยกมาลูกนี้เอา <laughs> ใครเวิร์ดลงมาต่ำเกินอะไร
And it's Vieira. And here's Messi.
เมสซี่ได้โอ้โหแตะยาวนะ เจอเราสวนละ
It's a very good battle there.
จอร์ดี้อัลบ้า ครับ
Terrific to watch.
มาที่ โรสกี้โรนัลโญ่มาที่ไคเวิร์ดไหล มา
He spotted the run and played him through.
จอร์ดี้อัลบ้า
Going through.
มาหลุดแล้วครับลูกนี้ไหลมาโรสก
Here it is now, surely.
ี้ ตัดเข้ากลาง
Hits one!
เมสซี่เรียบร้อยครับผม 1-0 ครับผม
Goal!
โอ้โหจังหวะสวนลูกนี้
Barcelona! And there it is, the monkey off his back.
เฉียบขาดครับ จังหวะสวนมาลูกนี้เฉียบ ขาด เลยครับ
Well, he was never going to miss from there.
Oh, players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great poaching positions.
นำแล้วครับ 1-0 แล้วนะฮะ
How quick-minded was that?
โอ้ ผม ว่าส่วนใหญ่เนมาไม่
Barcelona take the lead, 1-0.
ได้อยู่กับเกมสักเท่าไหร่นะ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
ไม่ว่าจะ เป็นข้างผมหรือ ว่าข้างเขานะ
he's always the number one contender, and he's done it again.
เพราะ ว่าผม ยังไงอ่ะ ไม่ค่อยจ่ายไปให้ Neymar เลยนะจริงๆเนี่ยโอ้โหคนไหลมาตรงนี้ ติดนะฮะ
Rosicky.
มาละชิงบอลครับ Neymar ครับผม
Hardly anything between the sides.
Neymar แทงมาลูก นี้พอถึงไคเวิร์ดว่าไงหลุดว่าไง
The score is 1-0.
โอ้ โหยาวไปแล้วจังหวะนี้รู้เลย
He's through, shoots!
อะไรวะ พลาดโอกาสขึ้น
Yeah.
2-0 เลย
Good idea, just poorly executed.
นะตัดได้ครับโรนัลดินโญ่
Maldini.
โอ้โหโอ้มอลดินี่ทำไมขึ้นมาสูงแท้ล่ะ
Now it's Torres. Now it's Messi.
อะไรครับเนี่ย โอ้
Messi just doesn't give up.
เนมา
You just know he'll be in there again before long.
มาที่ ไคเวิร์ดมาที่โรนัลดินโญ่นิน โญ่
Well, he was thinking about headlines, I'm sure, but he ought to focus more on breaking lines.
สวยชิง โอ้โห จ่ายกลับไปฝั่งนู้นเฉย เลย ล้ำหน้าสิครับแบบนี้
Neymar is flagged offside.
ยังเล่นไม่เข้าขากันเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ Family ก็มีส่วนเลยนะ ผมว่านะหลักๆ แฟมิลี่ยังไม่ ร้อยท่านผู้ชม
And again, they run up against stubborn defending.
Neymar ได้ครับลูกนี้ว่าไงโอ้โหโดนกระแทกยังได้อยู่
Neymar, he's off on a marauding run.
Neymar ไหลมาเม สซี่ เมสซี่เรียบร้อยครับผมส้มหล่นได้ลูกนี้
He's had a shot!
2-0 ครับ
Goal!
แอสซิสต์โดยเนย์ มาร์นะ
And they're at it again in double quick time.
เรียบร้อยครับลูกนี้ Neymar ยังไม่ได้ค่อยมีส่วนเท่า ไหร่เลย
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
อะไรครับ เนี่ย ไม่ได้พีเลย
Messi is the obvious danger man here, and yet he's afforded way too much.
มา 2-0 แล้ว ก็เรียบร้อย
The referee brings the first half to a close.
นะ จบครึ่งแรกก็สกอร์นี้
Any reflections on the first half?
เลยนะ 2-0 นะ
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
เราครองบอล อย่างเหนือนะ
They've got themselves into a very good position, so why dither from here when they can
61% นะ 39 มาครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe เพื่อเป็น
repeat their first half success with
กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วนะ
another show of strength?
Barcelona sitting pretty here at half-time, 2-0 up.
ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะ 500 Subscriber เลยนะฮะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆ
Here we go again.
ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ
Neymar hoists it high.
เดี๋ยว 1,000 sub ผมจะมาแจก ID
Too much on it, and that's the keepers.
มา การขึ้นบอลมาที่มาเมสซี่ครับเมส ซี่ชิงครับไคเวิร์ด
Now it's Kluivert.
จ่าย แรงไปไหนเนี่ย
Oh, good interception.
โอ้ เอาเกือบไปแล้ว
Yeah.
นี่มาได้ครับมาที่โรนัลดินโญ่
It's Ronaldinho. Fernando Torres.
ตอเรส ตัดได้ครับบาเกนบาเออร์ฮะ
Rosicky.
มาที่ Neymar ครับ Neymar เลี้ยงสักหน่อยได้ไหมได้ไหม
He's making good use of his strength there. Just refuses to be out-muscled.
เสียบอลจนได้บางนะท่านผู้ชมนะผม ว่านะ
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
ก็ สไตล์เขานะ
Crowd appreciates good football all round there.
มา
Over to the left.
เราจะโดนสวนแล้วนะ ตัดได้ครับผม
Was good pressing, forced the error to put an end to it before things could get even more threatening.
แมสซี่ ครับแมสซี่มา ที่โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ว่า ไงไหลมาโอ้โหไคเวิร์ด จับบอลไม่อยู่นะฮะ
Pops it in gently. No, no way through there.
แคมเบลหมุนได้ครับเอาเขาจะสวนมาติดที่แคมเบลเหมือนเดิม เอาจ่ายติด
Good challenge, he just stood firm. Maldini.
ตัดได้ครับ คู่คิกอยู่หน้าประตูเนี่ยเดี๋ยว
Hoists it forward.
สักพักจะเสร็จเขานะผมว่านี่ตอนนั้น Neymar ไปไม่ได้อีกแล้ว
Messi.
มาตัดได้ครับไคเวิร์ดเอ้ย <laughs> โรซากี้ Neymar ครับ Neymar ไหลเอาบ้าครับ ชิงกับ Neymar ครับ Neymar ปาดเข้าในโรนัลดินโญ่โอ้โห
De Ligt gets into the right position to intercept.
ไม่ได้นะ เสียบอลแล้วฮะ เอาเราตัดได้ครับ วีล่าตัดบอลได้ครับ
Beautifully policed that midfield. The opposition have been
วีล่า โอ้
handcuffed.
จ่าย อ๋อ
Forward it goes.
วีล่าไหลมาแล้วนี่ไคเวิร์ดลองสิไหลมาที่
Now it's Kluivert.
Neymar
Quick run, shot at goal!
ปั่นโอ้โหปัดได้ วีล่าซ้ำ
It's come back out!
เอาตี Neymar
And the follow-up!
นี่ไขว้ซะเลยเรียบร้อยครับ Neymar ครับลูกนี้
And more!
เรียบร้อยครับผม 3-0 นะฮะโอ้โห
And the lead is...
เอา เฮ้ย เรียบร้อยครับแบบนี้ครับผมออกไปเลยเนี่ยฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ผมเพื่อให้ผมนะฮะ <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยครับเจอกัน EP หน้าครับผม